กรุงเทพส่งฟรีนะครับผมปริมณฑล แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นส่งฟรีไปรษณีย์ได้ด้วยนะครับผม ตะกร้าใส่ของอย่างดีล็อกให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการมาดูเยี่ยมชมสินค้านะครับหลักทาง Lionbike นะครับจักรยานไฟฟ้านะครับทั้ง2ล้อ3ล้อ4ล้อ ก็มีมากมายให้เราเลือกดูเลือกชมกันได้นะครับผม สินค้าดีๆราคาถูกๆราคาของคนไทยสามารถมาพูดคุยราคาแลกเปลี่ยนได้นะครับจะซื้อไป ใช้งานเอง หรือว่าจะซื้อไปทำธุรกิจต่อยอดขายต่อก็ทางร้านก็ยินดีนะครับผม อันนี้ก็พามาดูมาชมกันนะครับผม มีหลายตัวหลายราคา มากมาย จะเป็นแบบไหนยังไง สามารถติดตามติดต่อกันได้ครับผม TT5 มีหลากหลายสีหลาย แล้วก็มีอีกตัวใหม่รุ่นใหม่นะครับมีรุ่นใหม่ด้วย ก็จะราคา ไม่แตกต่างกันนะครับการใช้งานก็ไม่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับความชอบ ขึ้นอยู่กับ รสนิยมกันแล้วกันนะครับผม แต่การใช้งาน เหมือนกันนะครับผม เมื่อเช้าผมเข้ามาเห็นทางร้านเขาทำยาฆ่าเชื้อพ่น ทำความสะอาดอย่างดีนะครับ สามารถแอดไลน์ เข้ามาได้นะครับทาง QR code นี้นะครับผม Lionbike นะครับหรือว่า ค้นหาเป็น @Lionbike ได้เลยนะครับผมเพจก็ Lionbike นะครับผม อันนี้ห่อเรียบร้อยแล้วอันนี้ห่อเรียบร้อยแล้วนะ ห่อพร้อมจัดส่งนะครับ กรุงเทพส่งฟรีนะครับผมปริมณฑล แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นส่งฟรีไปรษณีย์ได้ด้วยนะครับผม หรือว่าสนใจเป็นแบบแบตเตอรี่ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับสั่งซื้อได้นะครับผม มีหลายไซส์มีหลายขนาดนะครับจะเอากี่แอมป์กี่วัตต์เนี่ย สามารถ ทักไลน์สั่งกันมาได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายก็ มาพูดคุยกันได้นะครับ บางทีมีอะไรมีปัญหาอะไรเงี้ยก็ มีทุกชิ้นนะครับอะไรมีทุกชิ้นนะครับ คันนี้ก็สวย คันนี้ก็เท่ดีนะครับ เพราะว่า ไม่คุ้นตาเลยนะครับ สวยมาก สีเหลือง แจ่มเลย อันนี้ก็มี ขนส่งนะครับ ขนส่งนะครับ ขนส่งเอกชนนะครับ นี่เป็นตะแกรงอย่างนี้เลย ล็อกให้ด้วยนะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ Lionbike นะครับ Lionbike ตะกร้าใส่ของอย่างดีล็อกให้ด้วยนะครับผม อันนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม Lionbike นะครับ สินค้าดีๆมากมายให้กับ คนที่ชอบ จักรยานไฟฟ้านะครับผม ราคาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับผม อันนี้นะครับ มีกระจกให้ทุกคันเลยเหรอ
ครับผม
วิธีการใส่กระจกก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยนะครับ แค่ไขน็อตนะครับ ไขน็อตออกมาแล้วก็สวมเข้าไปแล้วก็ยึดน็อตเลยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวก็ พี่เขาจะห่อนะครับ ห่อแพ็กเกจให้อย่างดีเลยนะครับผมห่อแพ็กเกจให้อย่างดีเพื่อจะ กัน เกิดความเสียหายสินค้าเกิดความเสียหายให้นะครับผม
จิ๊บเอาที่รูดให้หน่อยจิ๊บ
โอเคครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่อง Khaopun Story นะครับ แล้วก็สินค้าดีๆจากทางร้าน Lionbike นะครับมีสินค้าดีๆมากมายนะครับจาก Lionbike นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ เป็นรุ่นไหนครับ
เป็นรุ่น TT5 ครับรุ่นดาว
TT5
ครับผม รุ่นแดงดาวเอ้ย
แดง
สีแดงรุ่นดาวครับ
สีแดงรุ่นดาว TT5
ครับผม สีตัวนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่ สองตัวตัวนี้กับตัวนี้ทั้งสอง
สองตัว เอ้าไม่เหมือนกันเหรอ
ราคาเดียวกันแต่คนละลายครับผม
อ๋อคนละลาย
ครับผม
การรับประกันก็เหมือน
มอเตอร์2 ปี
มอเตอร์ตัวนี้2 ปี
ใช่ผมถ้าเป็น3 ล้อจะเป็นรับประกันมอเตอร์ที่2 ปี
2 ปี12 โวลต์20 แอมป์
ครับผม
เท่ากัน
พวกอนุกรมอยู่ข้างใน
ตัวนี้จะมีทั้งหมด 5 สีนะคะ มีสีฟ้า
ค่ะ
แดง เขียว เหลือง ส้มค่ะ
เป็นตัวที่เขานิยมใช่
ใช่ แล้วก็จะมีรุ่นที่ใหม่กว่านี้ขึ้นมานิดนึงก็คือตัวคะ
RT
ใช่ค่ะ โครงสร้างจะใหญ่ขึ้น ตะกร้าใหญ่กว่า
ครับมาดู เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตสินค้านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตสินค้า